สวัสดีจ้า ชาวลัคนาราศีตุลในเดือนตุลาคม เดือนนี้ดาวศุกร์ดาวตนุรักษ์ดาวประจำตัวของคุณและดาวเจ้าเรือนมรณะยังจรอยู่ในภพลาภะก็ยังเป็นโอกาสดีๆของชาวตุลตัวเองเป็นโชคเป็นลาภเพราะฉะนั้นชาวตุลก็โฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของการหาลาภผลรายได้ มีดาวราหูเจ้าเรือนปุตตะที่จรอยู่ในเรือนศุกร์เหมือนกันรออยู่ในภพมรณะชาวตุลก็มีโอกาสที่จะได้ลาภผลรายได้จากสิ่งที่คุณคิดไม่ถึงหรือ มรณะแปลว่ามรดกได้นะก็มีโอกาสที่จะได้ลาภผลรายได้จากมรดกหรือจากความตายจากสิ้นสุดจากงานที่คุณทำแล้วจบเป็นจ็อบนะดาวศุกร์ในเรือนอาทิตย์เป็นคู่สมพล เพราะฉะนั้นลาภะเนี่ยหมายถึงเพื่อนได้ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เพื่อนฝูงสนับสนุนให้คุณมีช่องทางในการทำมาหากินหรือได้ผลประโยชน์ที่เพื่อนคุณทำทิ้งไว้ให้มรณะเองก็หมายถึงการเดินทางนะเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่คุณจะเดินทางแล้วไปเจอเพื่อนใหม่เจอช่องทางในการทำมาหากินหรือมีโอกาสที่จะพบรัก อาทิตย์ที่ลอยอยู่ในเรือนวินาศถ้าคุณพบรักจากการเดินทางหรือในหมู่เพื่อนฝูงของคุณก็แล้วแต่คนที่เข้ามาในช่วงนี้เขาจะเป็นคนไกลหรือเป็นคนที่ผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อนหรือก็มีโอกาสที่เขายังจะมีอะไรที่ปิดบังอยู่นะเพราะฉะนั้นสาวๆชาวตุลดูให้ดี อาทิตย์เจ้าเรือนลาภะที่จรอยู่ในภพวินาศของเรือนพุธ โชคลาภความสำเร็จที่ได้รับนะคุณมีโอกาสที่จะได้จากอย่างที่บอกนะการเดินทางไกลทางต่างประเทศหรือในงานลับๆที่ไม่เปิดเผยอาจจะทำแล้วจ็อบจบเป็นครั้งคราวตามความหมายของภพวินาศพุธอีกเรือนคือภพสุภะสุภะเองก็หมายถึงการต่างประเทศนะสุภะหมายถึงผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นคุณเองก็มีโอกาสที่จะได้ผู้ใหญ่หรือมีคนสนับสนุน ในเรื่องของการงาน ทีนี้สิ่งที่ชาวตุลต้องระวังเพราะพุธที่กลุ่มรักคุณอยู่แล้วมีอาทิตย์อยู่ในเรือนพุธอาทิตย์นี่เขาเป็นดาวธาตุไฟอยู่แล้วนะคำพูดคุณจะกดดันรุนแรงแล้วพุธเล็งกับอังคารดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูคู่วิวาทะมีมฤตยูมาร่วมแจมในเรื่องของคำพูดอย่าพูดทุกอย่างที่คิดแต่ให้คิดทุกอย่างที่พูดเพราะไม่งั้นคุณพูดไปตามอารมณ์พูดทุกอย่างตามที่คุณอยากจะพูดมันจะมีอุบัติเหตุทางคำพูดเกิดขึ้นได้นะปัญหามันจะบานปลายใหญ่โตแล้วพุธยังหมายถึงในเรื่องของเอกสารสัญญาเพราะฉะนั้นทำอะไรยังต้องรอบคอบถ้าคุณจะมีหุ้นส่วนหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับเอกสารสัญญาเกี่ยวกับหุ้นส่วนต้องระวังนะ รวมถึงดาวอังคารก็เป็นเจ้าเรือนปัตตนิด้วยอีกภพเรือนหนึ่งคือกระดุมพระมีโอกาสที่คุณจะมีปัญหาขัดแย้งกับคู่ของคุณในเรื่องของเงินทองในเรื่องของผลประโยชน์รวมถึงขัดแย้งกับหุ้นส่วนได้ด้วยนะ มาดูในเรื่องของคู่ครองดาวอังคารดาวคู่คุณเริ่มเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นอังคารปกติก็ใจร้อนอยู่แล้วอารมณ์ร้อนอยู่แล้วเป็นดาวอังคารในราศีเมษธาตุไฟด้วยลมกับไฟก็ยิ่งไปกันใหญ่นะร่วมมฤตยูเพราะฉะนั้นถ้าอารมณ์ร้อนใจร้อนอย่าเพิ่งคุยกันมีโอกาสที่มันจะทะเลาะเบาะแว้ง ลงไม้ลงมือกันได้นะ พูดแล้วมีปัญหาก็นิ่งบ้างก็ได้ ราหูที่จรร่วมพุธอยู่ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องของเอกสารสัญญาระวังในเรื่องของคดีความด้วยนะ ดาวเสาร์และดาวพฤหัส เจ้าเรือนอริก็ยังจรร่วมกันอยู่ในภพสหัชชะ ชาวตุลคุณระวังเพื่อนฝูงให้ดีพวกหวังดีประสงค์ร้ายเยอะโดยเฉพาะเพื่อนสนิทนี่ตัวดีเลยมาพูดมาจาอะไรให้คุณฟังชาวตุลฟังแล้วคุณต้องตั้งสติเยอะๆคิดด้วยนะอย่าไปเชื่อในสิ่งที่เพื่อนพูด ไปซะทั้งหมด ในส่วนสุขภาพของคู่ครองเอง ดาวราหูที่ลอยอยู่ในภพมรณะแฝงพุธ เล็งอังคารนะเพราะฉะนั้นเหมือนมรณะเล็งดาวคู่ครองคุณอยู่ก็ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุการผ่าตัดสุขภาพของคู่ครองเป็นเรื่องที่คุณชาวตุลต้องระวังด้วยนะ วันที่9ตุลา ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนกระดุมพระจรเข้าภพอริเห็นไหมปัญหาเก่าๆมันย้อนกลับมาเรื่องเงิน ยังต้องเป็นเรื่องที่คุณต้องเหนื่อยต้องดิ้นรนต่อสู้ต่อหนี้สินที่คู่ครองหรือหุ้นส่วนทำไว้หนี้บ้านหนี้รถที่พักชำระหนี้ไว้หรืออะไรก็ตามแต่ถึงเวลาที่จะกลับมาสร้างความปั่นป่วนให้คุณอีกครั้งหนึ่งกับพี่น้องคนในบ้าน ก็เหนื่อยใจคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องเงินเรื่องทองอาจจะต้องมีการหมุนกันมากหน่อยแต่ก็ยังผ่านไปได้นะเพราะดาวพฤหัสเจ้าเรือนสหัชชะเขาก็เป็นเกษตรอยู่ วันที่10ตุลาดาวพุธเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนวินาศจรถอยหลังเข้าภพวินาศร่วมอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะดาวเป็นทั้งอุดและเป็นทั้งเกษตรนะดาวเดินถอยหลังกลับมาพุธกลับมาเล็งอังคารอีกในเรื่องของคำพูดเอกสารสัญญายังต้องเป็นเรื่องที่ต้องระวังนะแล้วตอนนี้มันจะเป็นปัญหาเพราะมันเล็งอยู่ในภพอริและวินาศนะเพราะฉะนั้น ชาวตุลต้องตั้งสติเยอะๆเลย แม้พุธและอาทิตย์จะเป็นดาวคู่ที่เรียกว่าเสริมส่งในเรื่องของสติปัญญาในเรื่องของการแก้ไขปัญหาแต่อาทิตย์ และพุธเองก็เป็นดาวที่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวตุลคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายมากหน่อยค่าใช้จ่ายที่ไม่คิดว่าจะต้องจ่ายนะรวมถึงระวังปัญหาในเรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่เอาไว้ด้วย ชาวตุลที่คุณรอคอยข่าวอะไรอยู่คงต้องรอสักปลายเดือนให้พุธเดินเป็นปกติก่อนนะ ตอนนี้มันอาจจะมีอะไรล่าช้า การเจรจาการติดต่อเริ่มจะมีปัญหา อาจจะต้องติดขัดไม่ราบรื่นเหมือนเดิม ลาภผลรายได้ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนก่อน วันที่ 17 ตุลา ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะจรทับลัคเสวยมาตรฐานนิจ ลาภะเป็นนิจ พออาทิตย์ทับลัคตอนนี้ชาวตุลก็เริ่มจะร้อนอาดละ เริ่มอยู่ไม่ติดบ้านต้องเดินทาง อาจจะไปพบปะเพื่อนฝูงแสวงหาลาภผลรายได้เนาะ อาทิตย์กับราหูเป็นดาวคู่ศัตรู เพราะฉะนั้นเรื่องลาภผลรายได้ก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่หวัง ดาวอาทิตย์ที่เป็นนิดเนี่ยนิดมันแปลว่าน้อย เพราะฉะนั้นในเรื่องของลาภผลรายได้ตอนนี้ก็เป็นก้อนเล็กก้อนน้อย แต่ถามว่ามันมีไหมมันยังมีนะ เพราะว่าอาทิตย์กับศุกร์คุณเป็นดาวเกษตรสลับเรือนกัน ลาภผลรายได้ยังมายังได้เรื่อยๆ เพียงแต่มันอาจจะไม่ได้ก้อนใหญ่ก้อนโตเหมือนก่อน แต่ว่ามันได้มาบ่อยๆเรื่อยๆก็ยังดีเนาะ ค่อยๆสะสมไปเดี๋ยวมันก็เป็นก้อนใหญ่ขึ้นมาเอง วันที่ 24 ตุลา ดาวศุกร์ดาวตนุรักษ์ของคุณและดาวเจ้าเรือนมรณะจรในภพวินาศเสวยมาตรฐานเป็นนิจ เพราะฉะนั้นตอนนี้ดาวลาภผลรายได้ก็เป็นนิจตัวคุณก็เป็นนิจและมีราหูอยู่ในเรือนมรณะอังคารเจ้าเรือนปัตตนิอยู่ในเรือนอริ นะดาวในมุมมรณะอริเล็งเข้าใส่อาทิตย์เล็งเข้าใส่ลัคน์เพราะฉะนั้นช่วง 24 ตุลาไปแล้วจะเป็นช่วงที่ชาวตุลคุณจะค่อนข้างรู้สึกว่าชีวิตมันอึดอัดมันถูกบีบคั้นทำอะไรก็มันติดขัดไม่ราบรื่นเหมือนเดิมนะระวังในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความประมาทจะทำให้การงานคุณเสียหายได้ดาวราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพปุตตะมีโอกาสที่บุตรหลานบริวารคุณจะเจ็บป่วยทำให้เป็นภาระของชาวตุลใช่ไหมทำให้มีค่าใช้จ่ายมีภาระเกิดขึ้นถ้าปุตตะแปลว่าลูกน้อง ชาวตุลที่คุณมีลูกน้องนะคุณต้องระวังลูกน้องจะทำให้เสียหายหรือลูกน้องจะก่อปัญหาหรือว่าจากไกลมีโอกาสที่จะเปลี่ยนลูกน้องได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วปุตตะมันแปลว่าความประมาทด้วยนะเพราะชาวตุลคุณจะลงทุนจะอะไรช่วงจังหวะนี้ดูให้ดีนะยังถ้าชะลอโครงการอะไรออกไปได้ก็ชะลอไปก่อนอย่าเพิ่งลงทุนมากนะเพราะปุตตะเองคุณไปจรอยู่ในภพมรณะ แล้วราหูเขาเป็นดาวที่ลุ่มหลงมัวเมาเพราะฉะนั้นจะทำอะไรขอให้มีสติรอบคอบนะ นี่คือภาพรวมของชาวตุล ในเดือนตุลาคมเป็นกำลังใจให้ชาวตุลมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า